สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านพบกันอีกแล้วนะคะกับวิถีไทยฟิน วันนี้ต้อมจะพาท่านผู้ชมมาทำงานอีกเช่นเคยค่ะ ขณะนี้เป็นเวลา 9 โมงเช้านะคะเป็นเวลาที่ต้อมพักเบรกแล้ววันนี้มีตลาดนัดค่ะเราจะขับรถผ่านตลาดนัดเพื่อจะไปกวาดเป่าใบไม้กันนะคะท่านผู้ชมไปกันเลยค่ะ วันนี้เป็นตลาดนัดนะคะ ต้นไม้ใบหญ้าเริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะท่านผู้ชมจากที่เป็นสีเขียวตอนนี้ก็เป็นสีเหลืองสีตองอ่อนสีส้มสีน้ำตาล อันนี้เป็นบริเวณที่เมื่อตอนเช้าต้อมมาเป่าใบไม้แล้วนะคะแล้วก็ยังมีอีก เลยจากตรงนี้ไปต้อมยังไม่ได้เป่าเลยค่ะด้านขวามือนี่ก็จะมีร้านค้านะคะตรงนี้เป็นร้านขายกระเป๋าค่ะแล้วก็ลงไปข้างล่างด้านนู้นจะเป็นตลาดนัดนะคะท่านผู้ชมแต่ต้อมคงไม่เอารถลงไปรบกวนประชาชนนะคะ อันนี้เราจะมาดู ถนนที่ต้อมจะมากวาดใบไม้กันค่ะเป็นยังไงคะท่านผู้ชม ขับช้ากว่านี้ก็ไม่ได้นะคะมีรถข้างหลังมา อันนี้ที่ต้อมตั้งกล้องไว้นี่เป็นรถ ประจำแผนกนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวต้อมจะไปเลี้ยวด้านหลังของห้องสมุดนะคะถนนเส้นนี้ที่ต้อมขับรถอยู่นี้ชื่อปารากาโนเตียค่ะเป็นถนน ในตัวเมืองเลยเดี๋ยวต้อมจะเลี้ยวซ้ายมือนี่นะคะ เป็นยังไงคะท่านผู้ชมบรรยากาศ ใบไม้สวยมากนะคะต้อมจะชอบมากเลย แต่ว่ามัน ไม่ชอบตรงมันจะเข้าอากาศหนาวนี่แหละค่ะ แต่ว่าต้นไม้ทุกอย่างสีสวยมากใบไม้สีสวยมากแล้วมันก็จะร่วงหล่นมาให้ต้อมได้ทำงานอีกแล้วท่านผู้ชมจ๋า เพิ่มงานณช่วงนี้ต้อมจะไม่ได้ไปทำงานอะไรที่ไหนมากกว่านี้เลยคือจะต้องคอยกวาดใบไม้อย่างเดียว เดี๋ยวต้อมเลี้ยวกลับไป สถานที่ที่จะต้องกวาดใบไม้ต่อซึ่งมันจะอยู่ด้านหน้าของโรงเรียนดนตรีนะคะที่เมืองต้อมเนี่ยนะเมืองต้อมเชียวจริงๆไม่ใช่เมืองต้อมหรอกเป็นเมืองปารากาโนที่ต้อมดูแลรับผิดชอบอยู่เนี่ยมันเป็นเมืองเล็กๆก็จริงนะคะแต่ท่านผู้ชมแต่ว่าจะมีโรงเรียนสอนดนตรี มีร้านอาหาร7ร้านมีปั๊มน้ำมันในบริเวณใกล้ๆกัน7ปั๊ม มี ร้านขายยา มีธนาคาร2ธนาคาร มีโรงพยาบาล โอ้ย มีหลายหลายอย่างเลยค่ะท่านผู้ชม มีตลาดนัด มี สถานีรถบัส มีโรงเรียนถึงโรงเรียนมัธยมด้วยนะคะท่านผู้ชม ซึ่งเป็นเมืองเล็กๆที่เงียบสงบแล้วก็น่าอยู่ค่ะ โอเคค่ะท่านผู้ชม ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าโรงเรียน สอนดนตรีแล้วก็ใกล้ๆกับร้านอาหารด้วยนะคะ ช่วงนี้ต้อมพักเบรกนะคะท่านผู้ชม โอเคค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้ ต้อมต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อนแต่โอ้เดี๋ยวท่านผู้ชมคะเอาให้ท่านผู้ชมได้รับชม ต้นไม้ต้นนี้ค่ะกำลังสวยเลยค่ะเดี๋ยวต้อมเอา กล้องไปให้ท่านผู้ชม ได้รับชมขออนุญาตนะคะขอเอากล้องออกจากหน้ารถค่ะ มันเป็นต้นนี้ค่ะท่านผู้ชม มันเป็นต้นนี้เดี๋ยวต้อมจะหันกล้องให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ ต้อมชอบมากเลยสีสวยสวย นี่ค่ะนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เป็นไงคะสวยไหมคะ ด้านหลังตึกสีเหลืองที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่เป็น โรงเรียนสอนดนตรีนะคะ สวยค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวต้องหันมาด้านนี้ ด้านทางโน้นเป็นด้านตลาดนัดนะคะ อันนี้ เอาให้ท่านผู้ชมได้ชมงานศิลปะ สวยไหมคะท่านผู้ชม ชอปเปอร์หรือเปล่ามาขี่ด้วยกันนะคะ สวยมากค่ะ ท่านผู้ชมได้รับชมใกล้ๆ อันนี้ประดิษฐ์จาก ของที่เหลือใช้แล้วของที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะอันนี้ก็เป็นล้อเหมือนกับล้อรถไถนาบ้านเราเลยค่ะ สวยงามค่ะท่านผู้ชม หันดูอีกมุมหนึ่งเนาะ นี่เป็นไงคะสวยไหมคะท่านผู้ชม โอเคค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ต้อมต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อนแล้วพบเจอกันในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ